อ่ะ มาถึงสักที แม่รอนานแล้ว โอ้ย ตาไปทำอะไรมาตา ฮะ อ่ะ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบนะฮะ มาถึงสักทีนะครับ หัวหน้าจรด เป็นไร ปะยางนี่ นั่นว่าแล้ว <laughs> โอ้ย นี่ครับ มาช้าพี่น้อง ปะยาง ปะยางก็เห็นแต่ตอนออกมาแล้วนะ เห็นว่ามันอ่อนๆ นะ เฮียสาไปเมื่อกี้เลย <laughs> เฮียสามา เฮียสามารอ <laughs> เราก็มาติดตามครับพี่น้อง ตรงนี้ วันนี้น่าจะจบงานแต่งสระนะ วันนี้น่าจะจบนะพี่น้อง เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะ มารอดูกันครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู เพราะว่าเราก็จะไม่ได้อยู่นะ อาจจะไปไหนต่อ หัวหน้าจรดจะเอาตรงไหนก่อนนะครับ ตาก็ อ่ะ ศึกษา อุ้ย โอ้ ตกใจ นี่ ดูฮะ งูอะไรนี่ งูอะไรไม่รู้ครับพี่น้อง โดนรถเหยียบเสียแล้ว เอา ล้มแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง หัวหน้าจรด เอาออกซะแล้วต้นไม้ เอาจอดไหนเนี่ย จอดหน้าทางอ่ะ โอ้ เรียบร้อยเลยเจ้าแคท แค่เอามือสะกิดก็ล้มแล้วนะพี่น้อง เนี่ยสระตรงนี้ก็พากันจับปลาได้หลายตัวเหมือนกันนะ เนี่ย น่าจะยังเหลืออยู่นะครับพี่น้อง น่าจะยังเหลืออยู่ เลย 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 หักหมดเลย ไป ไป อย่าไป อย่าไป อีก อีก พ้นป่ะ เอา เอา เปียพี่น้อง ไปจอดข้างหน้านะพี่น้อง จอดข้างหน้า เอา เอา หัวหน้าโจ้ยทำอะไรแต่เช้าเนี่ย วิดปลาซะแล้ว เล่นน้ำแต่เช้าจังเลยหัวหน้าโจ้ย ดู ก่อนที่จะลงงานนะครับ มาถึงก่อนที่จะลงงานก็วิดน้ำซะก่อน นู่น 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 เห็นมีปลาโดดอยู่นะครับเมื่อกี้ นะ หัวหน้าโจ้ยน่าจะหาเจ้าปลาไอ้ เมื่อวานเขาได้กันคนละสองสามตัวอยู่นะครับ ปลาตัวใหญ่อะพี่น้อง ไอ้ช่อนนะครับ ปลาช่อน ตัวเท่าแขน เจ้าหนึ่งก็ได้ไปสามตัวสี่ตัว เอา <laughs> เอ๊ะ นู่ ปลากระดีกระโดดตุ้งแตงตุ้งแตงเนี่ยนะ แหม เรียกว่าต้องอยากเล่นน้ำแต่เช้าเลย ดู นั่น เห็นไหม นู่ ปลาเจ้าปลากระดีตัวเล็กๆ เนี่ย ดิ้นปองแรงปองแรงอะนะ แหม ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าอยากเล่นน้ำเฉยๆ นะครับ หัวหน้าจรวด สไลด์แล้ว ดินสไลด์แล้ว เพราะว่าปลามันต้องมีอยู่อีกแน่นอนเนี่ย เขาหาไม่เจอครับ หายังไม่เจอ ดูเดินไปไหนนู่น โอ้ย มันให้เราเดินตามไปไกลแท้ นายจรวด เอาเดินไปไหน ทำไมไปทางนู้นล่ะ โอ้ หัวหน้าจรวด ไอเราก็เดินอ้อมตามไปนี่เลยนู่นฮะ ทำงานตรงไหนอะ นี่ฝั่งนี้ก็เกลี่ยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแต่ว่าตกแต่งกวาดๆ นะครับ ตกแต่งกวาดๆ วันนี้ก็ทั้งวันก็น่าจะอยู่สระลูกนี้นะครับ หัวหน้าจรวด เหลือที่จะวางท่อนะ เดินเกลี่ยคันครับพี่น้อง เกลี่ยคันเอาแนวฮะ มันไม่ถึงนะฮะ ตรงกลาง เอา อย่าไปล้มต้นไม้เด้อ หัวหน้าโจ้ย เอาไว้เป็นร่มก่อน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ